พระสมเด็จปกโพปีสองห้าหนึ่งสี่เนื้อใบลานของหลวงพ่อแพวัดพิกุลทองอำเภอท่าช้างจังหวัดสิงห์บุรีครับนี่มาดูลักษณะพระกันนะครับนี่ องค์พระนะครับจะสูงลอยนูนครับนี่ใบโพก้านโพต้องติดคมชัดนะครับนี่บริเวณหน้าอกครับจะมีชิ้นทองติดอยู่นะครับส่วนฐานทั้งสามชั้นครับจะมีเส้นเสี้ยนคมๆติดอยู่นะครับนี่ บริเวณซุ้มครอบแก้วครับนี่ก็สูงลอยนูนมีมิติติดคมครับขอบทางด้านขวาขององค์พระครับจะมีเส้นเสี้ยนติดอยู่ครับขอบทางด้านซ้ายครับด้านล่างครับจะมีรอยเดือยครับส่วนด้านบนครับก็จะเป็นบั้ง แบบนี้นะครับส่วนด้านหลังนะครับนี่ใบหน้าหลวงพ่อครับติดคมชัดนะครับ อักขระยันนะครับนี่ตามร่องยันพวกนี้ครับต้องลึกและคมนะครับนี่จะมีคราบกุขาวๆแบบนี้เลยนะครับนี่ ลักษณะพระด้านในนะครับนี่เห็นไหมครับนี่ ชิ้นทองครับติดอยู่บริเวณตรงหน้าอกครับก้านโพและใบโพครับนี่สวยคม นูน ชัดเจนนะครับนี่ เส้นเสี้ยนนะครับตามฐานพวกนี้ที่ผมบอกเอาไว้ครับต้องมีติดนะครับนี่แล้วก็ดูซุ้มครอบแก้วนะครับ สูงนูนมีมิตินะครับนี่ ส่วนขอบนะครับนี่ก็จะมีเส้น เสี้ยนนะครับแล้วก็เส้นรอยบล็อกพวกนี้ครับติดคมครับด้านบนครับ ด้านซ้ายขององค์พระนะครับนี่ แล้วก็ดูด้านล่างนะครับนี่ จะมีรอยเดือยครับนี่ ชัดเจนแบบนี้นะครับส่วนด้านหลังนะครับนี่ เห็นไหมครับมิติพระครับใบหน้าของหลวงพ่อครับจะติดชัดและลอยนูนมานะครับนี่ ดูเทียบสังคติ นูนๆคมๆแบบนี้เลยนะครับนี่คราบขาวๆไข่ๆมันๆแบบนี้ที่ผมบอกเอาไว้นะครับนี่ต้องมีติดนะครับนี่ และดูนะครับร่องยันพวกนี้ครับติดคมชัดดีจริงๆนะครับนี่ ส่วนใครมีแบบนี้นะครับ ผมต้องสิงห์บุรี ก็ยินดีรับเช่านะครับ